การบอกเวลาหรือว่า Uhrzeiten นั่นเองค่ะ การบอกเวลาภาษาเยอรมันเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า 14 นาฬิกาอันแรก ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาทางการค่ะ เขาจะพูดแบบภาษาไทยเลยก็คือ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกา ติ้ง ใช่ไหม Es ist 14 Uhr 14 Uhr 14 นาฬิกา และถ้าเกิดว่าเราคุยกับเพื่อน เฮ้ยแกกี่โมงแล้ว เพื่อนจะบอก 14 นาฬิกาไหมคะนักเรียน เพื่อนก็บอกอ๋อบ่าย 2ใช่ไหม เยอรมันก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่เป็นทางการเขาจะบอกว่า 2 Uhr นะ get ต่อไปค่ะ 14 นาฬิกา 30 นาที ทางการจะบอกว่า Es ist 14:30 Uhr แต่ถ้าเราถามเพื่อนเฮ้ยแกกี่โมงแล้ว เพื่อนบอก 2 โมงครึ่ง ภาษาเยอรมันคือ halb drei.